สวัสดีครับ อยู่กับ Kohwinok ครับ วันนี้จะไปลำพระเพลิง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขื่อนลำพระเพลิงจะสวยแค่ไหนนะครับผม เขื่อนลำพระเพลิงครับ เลี้ยวขวานะครับ โอ้โห มาช้าไปไหม
เข้าได้เลยค่ะ
เข้าได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถึงเขื่อนแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็น อันนี้สะพาน สะพานเล็กนะ นี่ขึ้นไป โอ้โห ช้าด้วย นี่ โอ้ ขายของด้วย โอ้โห มะขาม
นี่ขึ้นไปจะเป็นวัดป่าศรีโพธิญาณ
จ้า ดอกไม้ เอาดอกไม้ไหม เรามียัง
มีดอกแล้ว
มีดอกไม้แล้ว แล้วขึ้นไปไหว้พระใช่ไหม ข้างบนก็เป็นวัดนะครับผม
โอ้โห จะขึ้นได้ปะวะเนี่ย
วัดป่าศรีโพยาน นี่ ไปทำบุญนะครับ พระองค์ใหญ่ โอ้ เขาทำ เขาอยู่ประจำ ถึงแล้วครับ นี่ อันนี้ดอกอะไรอะ เหมือนฝนจะตก ดอกอะไรอะ นี่คือดอกอะไรอะ ต้นอะไรฮะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ครับผม สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่อันนี้รอบฐานของแกนะครับ นี่ เย็นไหมครับ <laughs> นี่มันต้นไทรใช่ไหมครับ
ต้นไทรครับ
ต้นไทร โอ้โห เป็นเขื่อนนะครับ โอ้โห
มานั่งเล่นตรงนี้แหละ มันก็จะเย็นดี ให้ถ่ายข้างหลังให้ไหม
นี่คือห้องน้ำ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ น่ารัก สวยครับตรงนี้ นี่ระหว่างทางลง
ระวังระวังนะฮะ
นี่ครับ นี่ สวยมาก จะสวย บรรยากาศน่าชุ่มคอเลย สุดยอด โอ้ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิว อยู่คล้ายๆแบบข้างล่างอะเนาะ เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนไง นี่
สวยมาก โอ้โห
โห สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ของแท้แบบนี้ บรรยากาศดีๆแบบนี้พูดพร้อมกันว่าชุ่มคอนะจ๊ะ นี่ สวยมาก อันนี้นางเงือกไม่ใช่นก <laughs> โหสวยอะ โอ้ลังต่อ กล้
มีกล้องวงจรปิดด้วยนะ
องวงจรปิดเขาจะ
ส่องอะไร
ส่องมด
<laughs> ส่องอะไร
ส่องมดหรือเปล่านี่
โอ้ my god
ส่องมดดูมดว่าการทำงานของมดแบบ geographic อ่ะ
National Geographic
ใช่เนี่ยส่องการทำงานของมด วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้ถ่ายคน
ใช่ไหม ไม่
อ๋อ
มาจับมดว่ามดใช้การทำงานแบบไหน
โอ้ สุดยอดล้ำมาก
หากินยังไง
โอ้เกินคาด
ใช่ ใช่แล้ว
<laughs> ตอนนี้เราก็จะเดินกลับไปที่พระใหญ่
รอยทางเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางเดิ
ทางเดิน
นยาวไปนู่นน่ะ
จนไปถึงกุฏิป่า
ทำไปใช่ใช่ชมวิวได้เยอะเลย นั่นแหละครับแล้วก็เงียบมากนี่กระรอกเห็นจ้าๆเลยเห็นไหมน่ะกระรอก เห็นไหมบุญนะคนมีบุญแล้วก็มีวาสนาถึงได้เห็นกระรอก เนี่ย แสดงว่าผมมีบุญ
คิดไปเองป่ะเนี่ย
อ้าวไม่ได้คิดไปเอง
เออ
วัดนู้น
ทำหน้ายังไงดีก่อน
แนะนำไปออกกำลังกายที่ไหนไม่ต้องไป มาออก
เดินอยู่นี่
กำลังกายที่นี่ แล้วท่านจะได้รู้สึก performance
สุดยอด
นี่ performance เกี่ยวกันไหม พูดไปเรื่อย
ได้อยู่
ได้อยู่ แต่ว่า
ได้เอาเหรอ
ได้
<laughs> ไม่ได้ประชุมกันอีกแหละ
โอ้ ถึงเขื่อน อะไรนะจำชื่อไม่ได้ครับเดี๋ยวบอก มาอีกที่หนึ่ง นี่บรรยากาศ นี่ ข้างหน้าก็จะ หิวข้าวหาอะไรรองท้องก่อน
คือยำลูกชิ้น
โอ้ มีลูกชิ้นนึ่งเนาะ
ค่ะ
ว้าวต้องก่อน อ๋อยำลูกชิ้นแล้วสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วจ้ะ มีทอดด้วยนะที่กินกับทอด
เนาะ
ทอดฝั่งตรงข้ามถ้าจะทอด
อันนี้เขาเรียกว่าเขื่อนอะไรครับ
อ่างลำสำลายค่ะ
อ่างน้ำอ่างลำสำลายนะครับผมนี่
อ่างลำสำลาย จ้า
ผมมีทอดไก่ด้วย สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมไก่สุกยังครับ
สุกแล้วค่ะ
ไป นี่ชิ้นเท่าไหร่ครับ
15 บาทค่ะ
เอาไก่ให้2 ชิ้นครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ไออ่างอันนี้มา
เขื่อนลำพะเพิงใช่ไหม
ลำพะเพิงใช่ครับติดกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
40ค่ะ
10 บาท
ขอบคุณค่ะ
ครับ ลองท้องไปก่อน
ตรงนี้อีก
นะครับ
วันนี้จะไปเที่ยวยางกระทุงกันเหรอคะ
ยังไม่รู้เลยมีตรงไหนเดียว
มันอยู่ตรงไหนครับ
มีหมอลำ
มีหมอลำค่ะอยู่นี่ค่ะ
อ๋อมีหมอลำ
วันนี้เหรอคะ
ค่ะวันนี้เลยค่ะ
โอ้ ไปไกลมากไหมอ่ะ
ตรงไปสุดสันเขื่อนแล้วก็เลี้ยว
เท่าไหร่ครับพี่ เท่าไหร่ครับ
60 บาทค่ะ
ซ้ายไปเลยครับเลี้ยวซ้ายตรงไปก็ประมาณ4-5
ถึงเจอเลยโอ้
โล
โอ้
อ๋อไป
ไป
ลองท้องก่อนนะจ๊ะ นี่หิวข้าวครับ ยำลูกชิ้นแล้วก็ ไก่ทอดนะครับมีไก่ทอด อุ๊ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ หน้าเหมือนกันเลย อุ้ยเกือบขาด ร้อนใจเย็น อ่ะเนี่ยปุ๊บอ่ะน้องกิน โอเคไหม อร่อย เออ อืม
อืม
อืม อืม
อืม สลาดแล้ว
โอ้มาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เฮ้ย
อืม
เพื่อนกันเพื่อนกัน
นี่หลังฉันอีกตัวหนึ่ง
นี่อีกตัวหนึ่งสุดหล่อเอาเป็นตัวนู้นก่อน หนึ่ง อ่ะน้องสอง เวรละคุณเอาน้อง อ่ะ โอเคอยาก ดีกัน เดี๋ยว มากินเลย อร่อยไหม อร่อยไหม เหนียวอ่ะกินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียว เออ จิ้มให้
อืม
กินข้าวเหนียว กินไหมลูก
มาอีกตัวหนึ่งละ
เยอะ
สรุปนี่กี่ตัวนี่
เยอะเยอะมาก
สี่แล้วจ้าตัวนั้นอีกหนึ่งจ้าห้าตัวจ้า
เจอกันก็น่าเดี๋ยวซื้ออาหารมาให้ เนาะ
เออ เอาแล้วนะ
โอเค อ่างเก็บน้ำลำสันลาย โอ้กว้างมาก